เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ย ไม่อยากจะลุกเลย
ครู Jenny ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้เรามีนัดทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กับเด็กๆกันนะคะ
จริงด้วยค่ะ ลืมเลย ว่าแต่วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะอะไรกันคะครูใบเตย
วันนี้ครูใบเตยและครู Jenny จะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ของเล่นกันค่ะ
ว้าว ของเล่น เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ แล้วของเล่นมีชื่อว่าอะไรกันคะครูใบเตย
เราจะมาประดิษฐ์ลูกข่างแสนสนุกกันค่ะ
เอ แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ของเราได้แก่ แก้วกระดาษ สีไม้ กรรไกร และไม้จิ้มฟันค่ะ
และก็ยังมีสกอตเทป แล้วก็เข็มด้วยค่ะ เด็กๆทุกคนพร้อมที่จะทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ตามครู Jenny มาเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำแก้วกระดาษขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็หยิบสีไม้ขึ้นมาค่ะ แล้วพลิกแก้วกระดาษนะคะ ไปที่ด้านหลังเลย จากนั้นเราก็จะมาตกแต่งลูกข่างของเรากันค่ะ เด็กๆสามารถระบายสีตกแต่งตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนคิดไม่ออกว่าจะทำแบบไหนดี ก็ให้ดูครู Jenny เป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดไปที่แก้วกระดาษของเรานะคะ ตัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ รอบๆแก้วเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กางออกมาแบบนี้เลยค่ะ และก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะใช้สกอตเทปค่ะ หรือว่าจะเป็นกระดาษกาว หรือว่าเทปต่างๆที่เด็กๆมีก็ได้ค่ะ แปะลงไปที่ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ และเราก็จะใช้เข็มนะคะ แทงจากด้านหลังขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังมือด้วยนะ ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟัน แทงซ้ำอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ลูกข่างหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้เลยค่ะ สุดยอดมากเลย เด็กๆอยากเล่นแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมลองไปทำกันด้วยนะ
ว้าว จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประดิษฐ์ลูกข่างแสนสนุก เด็กๆ พอจะทำกันได้หรือเปล่า
เด็กๆ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครอง มาทำลูกข่างแสนสนุกกันด้วยนะคะ
เมื่อทำเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูป ส่งมาให้ครูใบเตยกับครู Jenny ดูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองคนต้องขอตัวไปนอน เอ้ย ไปก่อนแล้วนะคะ
พบกันใหม่ในการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ครั้งหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ